ครับมื้อนี้ผมก็อยู่กับพี่สาวที่น่าฮักนะครับ พี่กีนะครับ ซึ่งเป็น เอ่อคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่นอร์เวย์มาหลายปีแล้วเลยเนาะ
สิบปี
สิบปี มื้อนี้ เอ่อ ผมสิมาขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ของพี่ พี่กีนะครับ ในการอยู่ต่างประเทศนี่มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะเดี๋ยว กลับหน้ากล้องก่อน เป็นจั่งใดครับพี่ครับเอ่อปีนี้ปีเท่าไหร่ปีที่เท่าใดแล้วที่อยู่นอร์เวย์
ก็เข้าปีที่สิบแล้วจ้ะ
ครับ
ปีที่สิบแล้วอืมปี
ปีที่สิบแล้วเนาะ สิบปีนี้
กระโดดอยู่นะ
สิบปีนี้มันจักเดือนเนาะ สิบคูณสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเดือน
คิด
หนึ่งร้อยยี่สิบเดือนเนี่ยมันจักมื้อ
เจนเป็นหาแต่แนวยากมาก
เอ้ยตกเลขมันบ่โอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สิบปีค่ะสิบปีอยู่นี่สิบปีนะ
อยู่สิบปีเป็นจั่งใดเอ้ยครับใช้ชีวิตอยู่ทางนี้
จ้ะ เออไม่ไม่ก็อันดับแรกแท้คิดฮอดบ้านแห้ง
คิดฮอดบ้านแรง
คิดฮอดเมืองไทย
จ้ะ
คิดฮอดอ่าบรรยากาศเมืองไทยสังคมไทย
ครับ สังคมไทย เราเรามาอยู่ที่เอ่อทางพี่แรกๆเนี่ย รู้สึกว่า อยากอยู่ต่อบ่ครับ
อืมสำหรับพี่นี่ก็อยากอยู่ต่อ
อยากอยู่ต่อเพราะว่ามันเป็นจั่งใดเอ่ย มันบ่แม่นบ้านเราเดะ
<laughs> อาจจะ แม้แต่ว่ามันอาจจะบ่คือคนอื่นแต่พี่เขาก็พี่อยู่นี่
ครอบครัวอยู่นี่
อ่าอ่า
หนึ่งแหละครอบครัวมีความอบอุ่น ครับ
พ่อแม่อยู่นี่
พ่อแม่ก็อยู่นี่เนาะครับเนาะ
จ้า
เราสภาพอากาศเนี่ยมันมันแตกต่างกับบ้านเราห้ลาย
โอ ยหนักหนักหาซากันเลยแหละ หนักหนาสากันแห้งถ้าเกิดคนบ่
ครับ
ฉันบ้านเฮามาจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหนาวบ่
ตอนนี้ก็หนาวนะครับเอื้อย
อันนี้คือแบบธรรมดาเชิบ
ครับ ถึงว่าถึงว่าเราเราสิเปิดฮีตเตอร์นะครับ แต่ว่าก็ก็อยู่ได้ในในบ้านนะครับตอนนี้เป็นเป็นหน้าร้อนของเขาเจ้าแม่นบ่
ๆหนาวหนาวหนาว กำลังเข้ากำลังเข้าหนาวเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่ม
เขาเอิ้นว่า spring spring แม่นบ่
เริ่ม ใช่ค่ะเริ่มเริ่ม
spring นี่คือ
เริ่มเริ่มเข้าหนาว
เริ่มที่จะเข้าหนาวคือฤดูใบไม้ร่วงแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าก็ถึ
ก็ประมาณสิบองศาเนาะ
สิบองศาแต่ว่าก็กำลังดีนะครับสำหรับ
อืม สำหรับคนที่อยู่นี่
สำหรับ คนที่อยู่นี่
<laughs>
อ่าเราเราพอเข้าหน้าหนาวเป็นจั่งใดเอ่ย
เข้าหน้าหนาวนี่เอ้ยตัวไผตัวมันเด้อ
เข้าไว้ประมาณ
แต่ว่าเสื้อผ้าเขาสำคัญคือเสื้อผ้าแต่หนาวแห้งหนาวแห้งหนาวแห้ง
จ้ะ ครับ ครับ
ไปส่งลูกอยู่โรงเรียนสิเว้าให้ฟังเรื่องหนึ่งเด้
จ้ะ
อย่ามไปส่งลูกโรงเรียน เวลาเราหลับตานี่
ครับ
สิมีน้ำตาบ่
สิมีน้ำตา
แล้วเราลืมตาบ่ขึ้นน่ะ
บ่ขึ้นเลย
แม่นติดขนตาติดติ้งติ้งติ้ง
เพราะว่ามันมันมันกลายเป็นของน้ำแข็งไปเลยแม่นบ่
ถูกตอนนั้นคือรู้สึกปีนั้นจะลบยี่สิบห้านะคะ
ครับ
แล้วก็เดินไปเข็นลูกไปส่งลูกที่โรงเรียน
วิธีแก้ของเอื้อยคือเอาเอาเทียนไปลนใต้ตาแม่นบ่ครับ
เมนเออไม่ใช่
ว้าย เดี๋ยวผม
แต่ว่าที่สำคัญหนาวว่าปานใดแต่ว่าอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะใครจะไปอยู่เนี่ย
อาหาร ครับผม
อาหารไทยคิดฮอดแห้งแม่นบ่
จ้ะ
แต่ว่าบ่ต้องห่วงค่ะอยู่นี่เขามีร้านไทย
มีร้านไทย
มีร้านไทยมีทุกอย่างสิสั่งหยังสิกินหยังมีทุกอย่าง
ครับผม มีทุกอย่าง
แม้แต่ ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ไข่มดแดงกับพี่บ่เอ่ย
แม่นไข่มดแดงกระป๋องเขาแพ็คซองมาเลย
โอ้ย เนาะเนาะอีหยังก็บ่คือของบ้านเฮาเนาะเอ้ยเนาะ
ถึงมันจะบ่สดมันอาจจะบ่สดทำส่ำเรากินอยู่เมืองไทยแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราคิดหายคิดฮอด
อยู่ทางพี่บ่มีพี่น้องนะครับสาวไทยเนี่ยเอ่อที่สนใจอยากจะมีสามีฝรั่งเนี่ยพี่อยากให้มุมมองเอ่อจั่งใดนะครับในในมุมมองตรงนี้บางคนอาจสิเข้าใจว่าเอ่อมีแฟนฝรั่งเนี่ย
อืม
มันมันมีชีวิตที่ดีนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยบ่แม่นทุกคนเนาะเอื้อยเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นทุกคนอ่ะตรงนี้เอื้อยสิให้ประสบการณ์จั่งใดครับ
อ่ะ เอ่อ อยู่เมืองไทยเขาสิว่าเออมีผัวฝรั่งมันดีจั่งซั้นจั่งซี้
จ้ะ
รวยเด้อผัวฝรั่งแต่ว่ามาอยู่อีหลีแล้วมันบ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้องบ่แม่น
มันบ่แม่นจั่งซั้นครับ ครับ
เรามาอยู่เนี่ยเราก็เฮ็ดงาน
ต้องเฮ็ดงานเนาะเอื้อยเนาะนั่นน่ะสิ่งที่ผม
ต้องเฮ็ดงานทุกคน ต้องเฮ็ดงานทุกคนค่ะ
สิ่งที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดก็คือสิ่งนี้ครับครับ
บ่บ่แม่นเฮ็ดงานทุกคน
ครับ
โอเคสามีเราอยู่นำเราเขาก็จ่ายค่าบ้านค่าโน่นค่านี่
ครับผม
holiday กลับบ้านเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
เขาก็เอาเงินตรงเงินเดือนเขานี่แหละกลับไปเที่ยวบ้านนำไปไปเที่ยวเมืองไทยนำเรานี่แหละ
ครับ จ้ะ
แล้วเงินทุกอย่างที่เรานี่เราสะสมเพื่อที่จะไปไปม่วนไปเที่ยวอยู่บ้านเราบ่แม่นว่า
จ้า
มีผัวฝรั่งแล้วสิ perfect เป็นเจ้าหญิงสิมันบ่แม่นค่ะโอเคผู้ใดโชคดีอีหลี
ได้สามีรวยๆแบบเป็นมหาเศรษฐีก็โชคดีไป
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าหนึ่งในล้าน
จ้ะ หนึ่งในล้าน
จั่งสิได้จั่งซั้นเด้อ
คล้ายๆซื้อหวยมันบ่เอ่ยครับครับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์นะครับ
แม่น
เอ่อในสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องนะครับคนบ้านเฮาหลายๆคนเข้าใจผิดว่าหาผัวฝรั่งเด้อ
เอ่อพี่แต่จะคุยด้วย
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสายเข่านะครับเรื่องของ
มันสำคัญมาก
ของจราจรนี่เป็นยังไงมั่งครับเวลาขับรถขับลานี่ผิดกฎจราจรนี่เห็นเห็นเขาบอกว่าปรับเยอะมาก
ใช่ความเร็วตั้งไว้เท่าไหร่ถ้าเราขับเกิน
ความเร็ว ตั้งไว้เท่าไหร่
ถ้าเราขับเกินเขาคิดเป็นเป็นกิโล
เป็นกิโล
หมายความหมายความว่าเป็นความเร็วสมมติเขาตั้งไว้แปดสิบ
ว่า
เราขับสักร้อยหนึ่งเขาคิดไป
อือฮึ
เอ่อสิบกิโลคิดเป็นกี่บาทอย่างเงี้ยกี่
กี่บาท
กี่โคนอะไรเงี้ย
เคยถึงปรับเท่าใดเอ่ย
พี่บ่เคยถูกปรับค่ะพี่อยู่ในกฎระเบียบตลอดเวลาค่ะบ่เคยถูกจับค่ะ
อ๋อ ที่สำคัญพี่ขับเฉพาะอยู่ในใกล้ๆบ้านเจ้าของ
เนียนมากกว่าอยู่แถวนี้อ้าวไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นไม่เคยทำไม่เคยทำไม่เคยทำ
อ๋อครับ ที่นี่กฎกฎระเบียบแล้วก็กฎจราจร
สำคัญ
เคร่งครัดมากๆครับพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนและก็ทุกคนด้วยที่ทำ
นะฮะ แล้วก็อยากจะให้บ้านเรานะครับแล้วก็บ้านเรานี้เอาอย่างนะครับ เรื่องของ
ทางมาลายคุยเดี๋ยว
อ่าทางมาลายคุยได้ครับทางมาลายเป็นไง
ทางม้าลาย
ยิ่งใหญ่
โอ้ยอันนั้นคือที่ของคนเดินค่ะ
ยิ่งใหญ่ที่สุด ใช่ครับ
เห็นมาแต่ไกล ตีนแตะ
ต้องแตะเบรกเรียบร้อยแล้ว
แมนค่ะ
คือคัน
เขาสามบ่ข้ามแล้วแต่เห็นเขากำลังยังยังเขาต้องเบรกไปก่อน
อืม ครับ
แล้วทุกคนก็ต้องทำอย่างนั้น
ทางม้าลายใหญ่สุด
ถูกต้องค่ะ
ครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีนะฮะในสังคมที่พัฒนาแล้วนะครับ
แมนอยากให้เมืองไทยอยากเห็นเมืองไทยเฮ็ดได้จั่งซี้
จ้ะ คันเห็นคนกำลังสิข้ามทางบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่คนแก่
ค่ะ โอ้ยเหยียบมาแต่หาเมสิบเมตรที่
หรือว่าคน คนปกติคันเห็นคนกำลังสิข้ามทางม้าลายก็ต้องหยุดให้นะครับ
เหยียบเบรกมาแต่โดนอืม
โอเคแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่เอ่อผมอยากอยากสิ
จ้ะ
ถามถึง สภาพสังคมของของคนนอร์เวย์หรือว่าคนยุโรปเนี่ย
เฮ็ดงานเฮ็ดการสิบ่
อ่าครับเขาเจ้าเขาเจ้าแตกต่างกันจั่งใดครับนะครับ
อ่าสิบอกสิเว้าถึงเอ่อการการการงานก่อนเนาะ
จาก
การงานนี่ ตั้งแต่คนขัดส้วมยันฮอดผู้จัดการธนาคารใหญ่ๆเดี๋ยวรู้เนี่ย
ครับ ครับผม
เวลามีงานนั่งโต๊ะนั่งกินนั่งโต๊ะเดียวกันนะเขาสิมามามาแยกว่ามึงคิดกับเขาเอ้ยมึงทำความสะอาดบ่มึงไปนั่งปูนโต๊ะนั้นบ่ เขาสินั่งนำกันเสียภาษีเท่ากัน
ครับ เสียภาษีเท่ากัน
แม่นเขาสิมามาแบ่งแยก
อ่ะ ครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเรื่องของภาษีเนี่ยหลายแม่นบ่เอ่ยการการจ่ายภาษีของของคนที่นี่จักเปอร์เซ็นต์ครับ
แม่น เอ่อแบบ ถ้าคนเฮ็ดเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นๆธรรมดานี่ก็ประมาณสามสิบห้า
ครับฟอฟอ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่หลายนี่เอ่ย
บ่บ่ละ
แสดงว่าแสดงว่าสมมุติว่าเฮ็ดงานเอ่อหมื่นคนนี่ต้อง
ธรรมดาปกติ ยิ่งเงินเดือนหลายแฮ่งเสียภาษีหลายอ่าสมมุติ
อ๋อ
สมมุติจัง อ่าทำงานธรรมดาปกติเงินเดือนประมาณสองหมื่น สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดนี่ก็ต้องเสียประมาณสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าหลายคนนั้นก็เสียสี่สิบห้า
แฮ่งได้หลายแฮ่งเสียหลาย
แม่น แฮ่งเฮ็ดหลายแฮ่งเสียหลายแต่ว่า
อ๋อ ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเสียภาษีไปเนี่ยเขาสิให้คืนตอนช่วงเอ่อซัมเมอร์
ซัมเมอร์
เขาสิให้สิมีเงินคืนให้เงินเขาเรียกเงินในโบนัสบ้านเราเอิ้นเงินโบนัส
เงินโบนัส
แม่เขาสิเงินเขาสิมีเงินคืนให้
คือเงินให้เราไปเที่ยวนี่บ่ครับมันจั่งใดครับ
เงินคืนภาษีให้เงินที่เราตกเป็นเงินสะสมของเราไป
อ๋อ เงินสะสมของเราคือง่ายๆเนี่ยครับก็คือเอ่อบังคับให้เราเก็บเงินไว้ในตัว
แม่นถูกต้อง
เนาะคือการการเสียภาษี
อือฮึ
ครับ
แล้วก็เขาสิมีถ้าเกิดเฮ็ดงานราชเอ่อราชการเนาะ
จ้ะ
เดือนใดที่เรา พักร้อนพักร้อนเขาสิให้ห้าเดือนไอ้ห้าห้าอุ่นชุนห้าห้าอาทิตย์
จ้ะ ครับผม
ช่วงในห้าอาทิตย์นี้เขาเราก็ยังได้เงินเดือนนะ
ครับ
เป็นปกติคือเขาสิเขาสิให้เงินเดือนปกติแต่เราสามารถพักร้อนได้จั่งซี้นะอืม
ครับผม
ดีตรงนี้แหละ
อ๋อครับผม ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับแต่ว่าในในสภาพสังคมของเราเนี่ย ของของเมืองไทยนี่ก็คือสิเฮ็ดคือของเขาเจ้ายาก เฮ็ดคือเขาเจ้ายากเพราะว่า หนึ่งแหละ ในเรื่องของคุณภาพชีวิตมันมันแตกต่างกันหลายนะครับระหว่างคนรวยกับคนจน นะครับก็ถือว่า
จ้ะ ก็มีแค่นี้แหละ
เนาะ ก็มีแค่นี้แหละนี่อันอันนี้ผู้จัดการร้านเป็นจั่งใดผู้จัดการร้านอาหารอยู่หั่น มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหลายหลายอย่างนะครับต้อนรับน้องชายนะครับบ่ว่าสิเป็นอิหยังนี่อันซุปเปอร์ขาไก่บ่ขาไก่ซุปเปอร์อันอันอันนี้อิหยังนี่
อันนี้อะไร
ได้ยิน
ยำเนื้อยำเนื้อ
ได้ยินข่าวว่าไปเรียนมาหลาย ไปเรียนมาใช้เงินไปจ้างมาเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะได้มานะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่อุ้มนะครับพี่อุ้มแล้วก็พี่กีนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านอยู่ห่างกันประมาณจริงๆแล้วสิบนาทีนะครับเดินแต่ว่าโกหกผมว่าสองนาทีนะฮะคนคนนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ
เดินขาลากเลยใช่ไหม
โกหกทุกอย่างนะครับโกหกทุกอย่างนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเวลานี่โกหกโกหกมากๆเลยนะฮะ วันนี้ก็อบอุ่นมากๆนะครับ
เอ้า
เอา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 กลับมาแล้วเหรอ เอาเขาอยู่